สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่อง Young Turk Life Story นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม เหรียญเสมา หัวสิงโตนะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จะพามาแกะลุ้นนะครับ จะพามาแกะลุ้น ชมความสวยงามของเหรียญ นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็มีการ ทำลายบล็อกทำลายโค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้ทำการปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับสำหรับ รุ่นแรกที่เราจะเปิดนะครับ ก็ดูลักษณะซีลลักษณะกล่องนะครับ จะเป็นกล่องลักษณะนี้เลยนะครับผม ก็ด้านหน้าจะเขียนเหรียญเสมาสร้างโรงพยาบาลหัวสิงโตนะครับหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ กล่องเป็นสีครีมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับ เหรียญแรกที่เราจะเปิดนะฮะ เหรียญแรกที่เราจะเปิดเราจะได้ เนื้ออะไรนะครับ ก็มาดูนะครับ มาดู มาดูกันนะครับ ดูกันเลย ก็จะมีโฟมรองหน้าพระมาให้นะครับ อยู่ในกล่อง เอ๊ะเป็นเนื้ออะไรเอ่ย นี่นะฮะ ลักษณะเหรียญนะครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปด โค้ดหมายเลขห้าสิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับเนื้ออัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์ นะฮะนี่ฮะ เหรียญเมื่อเทียบกับ กล้องสองพระนะครับ ขนาดเหรียญก็ พอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ เหรียญไม่มีห่วงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู ลุ้นต่อไปเลยนะครับว่าเราจะได้ เนื้ออะไรนะครับก็ ผมเจอ ซีนที่ ไม่เหมือนเพื่อนนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่านะฮะก็เหรียญอื่นจะเป็น ซีนด้านหน้าจะใสนะครับด้านหลังจะมี ยี่ห้อ เอ็น บี เค อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับว่า ซีนที่ไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยนะฮะ จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ก็ เหรียญรุ่นนี้เล่นหาสบายใจนะครับทำลายบล็อกทำลายโค้ดไปเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ จะลงให้ดูเป็นคลิปการ เจีย ทำลายบล็อกทำลายโค้ดนะครับ อ่ะมาดูเลยนะครับ ลุ้นนี้จะได้เนื้ออะไรนะครับ เป็นลุ้นที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับลุ้นที่ไม่เหมือนเพื่อน หนึ่งลังมีอยู่กล่องเดียวนะครับลุ้น ซีลแบบนี้นะครับไม่รู้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าหรือว่าผิดพลาดจากการซีลนะฮะ ผิดพลาดจากการซีลนะครับ อ่ะเป็นซีลสองชั้นนะครับ ดูนะฮะผมแกะไปแล้วนะครับชั้นหนึ่งจะ มีซีลอีก ชั้นหนึ่งอีกนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับ จะลองแกะดู ว่า เราจะได้เนื้ออะไรซีลที่ไม่ เหมือนเพื่อนซีลที่แปลกเพื่อนเนี่ยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับ อุ้ย เนื้ออะไรครับเนี่ย เป็นรายการที่สามสิบนะครับ รายการที่สามสิบเป็นเนื้อ ทองทิพย์หน้ากากอาราปาก้าขอบอาราปาก้านะครับ ซุ้มน้ำเงินขอบแดงจีวรเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากปาก้าขอบปาก้านะครับ นี่ฮะมีการ ปะฉลุขอบนะครับเหรียญ สวยมากเลยครับ เนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ โอ้โหการลงยาเรียบร้อย ดูดีมากเลยครับ รายการที่สามสิบนะครับ ผมจะพา ส่องดูนะฮะ นี่ฮะลงยาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ลงยาค่อนข้างเรียบร้อยฮะดูขอบเหรียญนะครับ ดูขอบเหรียญนะครับ เป็นการปะฉลุนะครับ ขอบ อาราปาก้านะครับตัวเนื้อนี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะออกสีเหลืองๆนะครับ รายการที่สามสิบนะครับ สวยมากเลยครับรายการนี้เดี๋ยวเรามาดู ลุ้นต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นต่อไป เป็นรุ่นที่สามแล้วนะฮะรุ่นที่สาม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย รุ่นที่สามเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งลังจะมีเนื้อเงินถึงห้าเหรียญนะครับรุ่นนี้จะมีเนื้อเงินถึงห้าเหรียญนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รุ่นที่สามจะเป็น เนื้ออะไร อุ๊ย รายการเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกับเหรียญเมื่อกี้ อุ๊ยเป็นรายการคนละรายการครับ คนละรายการเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เลขโค้ดสองห้าแปด รายการที่ยี่สิบสองเป็นเนื้อปากก้าลงยานะครับ เป็นเนื้อปากก้าลงยาซุ้มน้ำเงินขอบแดงลงยาจีวรเหลืองนะครับ หน้าตาค่อนข้างละไม้คล้ายคลึงกันกับเหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์จะมีเนี่ยฮะค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะฮะ ทองทิพย์จะมีพื้นเป็นสีเหลืองๆนะฮะ แต่ปากก้าจะออกขาวนะครับ คนละรายการกันนะครับ จะมีลำดับเลขบอกลำดับรายการนะครับว่าเป็นรายการลำดับที่เท่าไหร่แล้วเราไปดูเทียบกับรายการนะครับ ไปดูเทียบกับรายการที่ให้มานะฮะ เอ ทองทิพย์นี้ได้โค้ดอะไรเอ่ย มองไม่เห็นนะครับ น่าจะลำดับบังอยู่นะฮะ โอเคครับ เป็นเนื้อปากก้านะครับ เนื้อปากก้า นี่นะฮะ ดูชัดๆนะครับ จมูกหลวงพ่อค่อนข้างโด่งนะครับ เหรียญทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เนื้อปากก้า เสมาหัวสิงโตนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นที่สี่กันเลยนะครับ รุ่นที่สี่กันเลย เราจะได้เนื้ออะไรกันนะครับ อย่างที่บอกครับ หนึ่งลังจะมีเนื้อเงินถึงห้าเหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ มาดูรุ่นที่สี่กันครับ ว่าเราจะได้เนื้ออะไร โอ้โห ทองทิพย์หรือเปล่าครับ ดูก่อนนะฮะ ลำดับรายการที่สามสิบสามนะครับ สามสิบสาม เป็นทองทิพย์ลงยานะครับ ทองทิพย์ลงยาซุ้มน้ำเงินขอบแดงนะครับ ทองทิพย์ลงยานะครับ ลงยาเรียบร้อยสวยงามมากเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ที่เปิดมานี่ยังไม่เจอแบบลงยาแบบเลอะเทอะเลยนะฮะ นี่ฮะ เนื้อทองทิพย์ด้านซ้ายเป็นทองทิพย์ขอบอลาปาก้านะครับ ด้านขวาเป็นทองทิพย์ไม่มีขอบนะครับ ไม่มีไม่ได้ปะฉลุขอบนะฮะ นะครับ ดูนะฮะ ดูความสวยงามนะครับ เลขสองหกเก้านะครับ สองหกเก้า โอเค สวยงามมากครับ รุ่นนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญแรกของเราจะเป็นนี่นะฮะ เหรียญนี้ปากกาหน้ากากทองทิพย์นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ต่อไปเป็นรุ่นที่ห้านะครับ รุ่นที่ห้ามาดูว่าเราจะได้เนื้อเงินกันหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะได้เนื้อเงินกันหรือเปล่า มาลุ้นกันอยู่ตรงนี้เลยครับ เหรียญทำมาค่อนข้างเก็บรายละเอียดค่อนข้างดี ลงยาค่อนข้างเรียบร้อยไม่เลอะเทอะเปื้อนนะครับ รุ่นนี้นะฮะ เสมาหัวสิงโตหลวงพ่อพัฒน์อุ้ย เหมือนกล่องจะมีปัญหาอยู่นะครับ <laughs> หลายๆรุ่นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ กล่องจะแบบ จะเป็นลักษณะเนี้ยฮะเปิดมาก็หลุดเลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้บูชากล่องเราบูชาเหรียญครับผม บูชาเหรียญเนื้อตัวนี้น่าจะเป็นทองทิพย์เช่นกันนะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์เช่นกัน รายการที่สามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยานะครับ ทองทิพย์ลงยาซุ้มแดงขอบแดงนะครับ สำหรับใครชอบสีแดงนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามครับสวยงาม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยงามนะครับ สวยงาม ดูจมูกนะครับจมูกโด่งๆนะครับการลงยาฮะดูนะฮะ การลงยา ดูหัวสิงโตนะครับคมๆเลยนะฮะ โอ้สวยงามมากเลยครับ เนื้อทองทิพย์เลขโค้ดสองตัวเลขโค้ดสามสิบนะครับ เลขโค้ดสามสิบนะครับสามสิบโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ ไปต่อกันเลย นะฮะ ลุ้นต่อไป เราจะได้เนื้ออะไรนะครับ เราจะได้เนื้ออะไร ดูลักษณะกล่องดีๆนะครับ ทุกท่านก็ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะฮะเก๊ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับกล่องเป็นยี่ห้อ เอ็น พี ดี นะครับ เอ็น พี ดี นะฮะนี่ฮะลักษณะกล่องถ้าเก๊นี่คือเก๊ยันกล่องเลยนะฮะเก๊ยันกล่องเลยมาดูครับ จะได้เนื้ออะไร หน้ากาก ทองแดง หน้ากากทองแดงรายการที่หกสิบ เลขโค้ด หกแปดแปดนะครับ รายการที่หกสิบเป็นเนื้อกระไหลเงินหน้ากากทองแดงนะครับ เนื้อกระไหลเงินหน้ากากทองแดงสำหรับรายการสร้างนะครับท่านใดอยากได้รายการสร้างว่าแต่ละเนื้อแต่ละรายการนะฮะ สร้างเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว แอดไลน์มานะครับแอดไลน์มา เดี๋ยวผมจะส่ง รายการจัดสร้างให้นะครับ รายการจัดสร้างให้ ว่าเนื้ออะไรสร้างเท่าไหร่นะครับดูนะครับ นะครับนี่เป็นทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าขอบอัลปาก้านะครับนี่เป็นอัลปาก้านะครับนี่เป็นทองทิพย์นะครับนี่เป็นกระไหลเงินลงยา เป็นอัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับเหรียญนี้ขออภัยครับตัวนี้เป็นกระไหลเงินหน้ากากทองแดง นะครับ ตัวนี้เป็นทองทิพย์ลงยาขอบแดงซุ้มแดงนะครับ สวยงามมากครับเหรียญรุ่นนี้ เราเปิดมาทั้งหมดหกลุ้นแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาเปิดทั้งหมดสิบลุ้นนะครับหกลุ้นเป็นลุ้นที่เจ็ดกันเลยนะครับ ลุ้นที่เจ็ดเราจะได้ เนื้ออะไรนะครับเราจะได้เนื้ออะไร นะฮะ มาดูกันครับ ดูกันเลย ปึ๊บปึ๊บ เอ๊สีเงินเงินสีเงินเงิน ปึ๊บ น่าจะเป็นกระไหลเงินนะครับ น่าจะเป็นกระไหลเงิน รายการที่หกสิบเอ็ดนะครับเป็นกระไหลเงินครับ ดูนะครับกระไหลเงิน สวยงามมากครับ กระไหลเงิน เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับเนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้าจะออกเหลืองนิดนึงนะฮะอัลปาก้าจะออกออกเหลืองนิดนึง เป็นกระไหลเงินนะครับ รุ่นที่เจ็ดมากันรุ่นที่แปดเลยนะครับ รุ่นที่แปดซีนเดิมนะครับรุ่นที่แปดเราจะได้ เนื้ออะไรนะครับ มาดูว่าสิบรุ่นนี้เราจะได้เนื้อเงินไหมครับ ผมเพิ่งจะแกะลังใหม่ๆเลยนะฮะยังไม่ได้แกะสักเหรียญเลยนะครับ หนึ่งลังจะมีเนื้อเงินห้าเหรียญนะครับวันนี้เราเปิดสิบลุ้นนะครับสิบลุ้นจะได้เนื้อเงินหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ปึ๊บ เอ๊ตัวนี้เป็นกระไหลนาคหรือเปล่าครับ รายการที่หกสิบห้าเป็นกระไหลนาคหน้ากากอัลปาก้านะครับ กระไหลนาคหน้ากากอัลปาก้านะฮะ มองเลขโค้ดไม่เห็นเลยครับผมพยายามจะเปิดเลขโค้ดให้ดู สี่สามสองหรือเปล่าครับ กระไหลนาคหน้ากากอัลปาก้านะครับ สวยงามครับ รายละเอียดคมๆเลยครับเหรียญรุ่นนี้ อนาคตไกลครับ อนาคตไกลเก็บกันยาวๆดูกันยาวๆครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นที่เก้าเลยนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะฮะ ลุ้นที่เก้า มาดูกันจะได้เนื้ออะไรนะครับ ลุ้นที่เก้า ลุ้นที่เก้าจะเป็นเนื้ออะไรสิบลุ้นจะมีเนื้อเงินไหมนะครับ สิบลุ้นจะมีเนื้อเงินไหม เหรียญเสมาหัวสิงโตนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับ เอ เนื้ออะไร เนื้ออะไร น่าจะเป็น กระไหลเงินหน้ากากทองแดงนะครับ ใช่เลยครับรายการที่หกสิบเนื้อกระไหลเงินหน้ากากทองแดง นะครับ เออได้โค้ดอะไรเอ่ย เลขโค้ดมองไม่เห็นนะครับลำดับรายการนี่บังนะฮะ <laughs> โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู ลุ้นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับลุ้นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ นะฮะ ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ จะได้เนื้ออะไร ดูกันเลยนะครับ ลุ้นสุดท้าย เป็นทองทิพย์ เป็นทองทิพย์นะครับ เป็นทองทิพย์ รุ่นสุดท้ายรุ่นที่สิบสำหรับคลิปนี้นะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับ ทองทิพย์ลงยานะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างสวยงามนะฮะ ค่อนข้างสวยงามนี่ฮะ สิบรุ่นที่เราเปิดนะครับสิบรุ่นที่เราเปิด ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ในรังยังเหลือเนื้อเงิน อีกเก้าสิบรุ่นยังเหลือเนื้อเงินอีกห้าเหรียญนะครับ เปิดวันนี้ไม่ได้เนื้อเงินสักเหรียญเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็จะพามาชมเหรียญแจกนะครับ ท้ายคลิป เป็นเนื้อ ลมดำนะครับ ลมดำซุ้มเขียว ขอบฟ้านะครับ ลมดำซุ้มเขียวขอบฟ้านะครับ เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ เหรียญนี้สวยมากครับ ขนาดเหรียญแจกยังสวยเลยนะฮะ เหรียญแจกยังสวยเลยนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะเหรียญ สวยงามครับ สวยงาม นี่นะฮะ นี่นะฮะ โอเคครับสำหรับท่านใดถ้าสนใจนะครับ ก็แอดไลน์ทักไลน์กันเข้ามาครับ จะรับเป็น รายการลุ้นหรือว่าจะรับเป็นเนื้อใดนะครับ ระบุมาเลยนะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ คลิปหน้าเราจะมีเหรียญอะไรมาให้ชมนะฮะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ